เมืองทองเปิดตัวธนวัฒน์จอมทัพคนใหม่สวมเบอร์ 10 พร้อมยืนยันมีนักเตะเพิ่มอีกแน่ ส่วนวิลเลนพ๊อพกลับมาแล้วขณะที่วีระเทพอยู่ต่อเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจและจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมทัพอย่างมากเพราะล่าสุดเมืองทองเนี่ยได้มีการเปิดตัว 5 นักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการโดยมีคุณวิรักษ์โหลทองประธานสโมสรพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรแล้วก็มาริโอ ทำหน้าที่เป็นคนแถลงข่าวนะครับแล้วก็มีกองทัพสื่อมวลชนมามากมายเลยนะครับที่เรารู้จักกันแล้วนะครับแล้วเปิดตัว ผ่านทางเพจสโมสรไปแล้วก็มีทิสตองโดที่เปิดไปแล้วนะครับจะกลับมาสวมเสื้อเบอร์ 19 มีสุวิทย์ไปพรมราชจะสวมเสื้อหมายเลข 2 แล้วก็มีณัฐวัฒน์โทบ้านทรงก็จะเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคนแล้วก็ชองโค้ดบินลงนะครับกองหลังดีกรีทีมชาติเคเมรูน แล้วก็เซอร์ไพรส์แฟนบอลอย่างที่บอกนะครับว่าเมืองทองก็ปิดดีลเปิดตัวธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางทีมชาติไทย จากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นดีล big surprise ของเมืองทองในฤดูกาลนี้นะครับธนวัฒน์จะเข้ามาเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกจะเข้ามาสวมเสื้อเบอร์ 10 ให้กับทัพกิเลนผยองในฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหน้องกันใส่เสื้อเมืองทองเท่นะครับและเบอร์ 10 ด้วยเหมาะกับธนวัฒน์อย่างมากนะครับธนวัฒน์บอกเลยว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาลงสนามให้ได้โดยไวที่สุดและที่สำคัญคือสภาพร่างกายก็ดีขึ้นก็เรียกได้ว่าฟื้นฟูร่างกายอีกไม่นานก็จะสามารถกลับมาได้ก็พร้อมที่จะช่วยเมืองทองประสบความสำเร็จนี่เป็นความท้าทายครั้งใหม่นะครับเช่นเดียวกับพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาเขาบอกว่าติดตามฟอร์มการเล่นของธนวัฒน์มาอยู่ตลอด คือเขาโชคร้ายเจอการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ไม่ได้ลงสนามกับเลสเตอร์มาในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ธนวัฒน์ก็เป็นนักเตะที่มีฝีเท้าระดับท็อปของเมืองไทยเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วซึ่งแน่นอนมาช่วงแรกอาจจะยังไม่ได้ลงสนามเพราะยังต้องใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายแต่พี่เป้ยืนยันว่าประมาณสัก3เดือนถึง4เดือนธนวัฒน์ก็จะสามารถกลับมาช่วยเมืองทองได้เพราะว่าทีมแพทย์รวมไปถึงทีมงานเมืองทองเขามีแบบ section ในการฟื้นฟูให้กับน้องกันธนวัฒน์นะครับก็เซ็นสัญญากันยาวๆ3ปีด้วยกันพร้อมกับ option ถ้าเกิดมีทีมจากเจลีกทีมจากยุโรปให้ความสนใจเมืองทองก็พร้อม support กันธนวัฒน์นะครับอยากเห็นแล้วนะธนวัฒน์ประสานงานกับเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์เคนพิชาอุทาอันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่าดูอย่างมากรอติดตามนะครับโอ้โหการเปิดตัวธนวัฒน์ก็อย่างที่บอกว่าแฟนบอลเมืองทองก็ให้ความสนใจใส่เสื้อสีแดง ดูเด่นอย่างมากนะครับเดี๋ยวรอดูฟอร์มในสนามของกันธนวัฒน์เป็นยังไงอดใจรอกันหน่อยแต่เข้ามาสวมเสื้อเบอร์ 10 เนี่ยแสดงว่ามาริโอแล้วก็ทีมงานบอร์ดบริหารของเมืองทองก็มั่นใจในฝีเท้าของธนวัฒน์ว่าจะช่วยยกระดับทีมได้นะครับก็เปิดตัวกันไป แล้วและแน่นอนโควต้าต่างชาติเมืองทองเนี่ยยังมาไม่ครบใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้มีแค่วิลเลนพอปกับชองโคดบิลลงก็จะมีการเสริมแน่นอนโควต้าเอเชียกับศูนย์หน้าที่มาจากยุโรปนะครับน่าจะเป็นศูนย์หน้าเซอร์เบียเดี๋ยวน่าจะมาไทยเร็วๆนี้แหละก็เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งแล้วกันมีแน่นอนนะครับนักเตะใหม่อย่างน้อยน่าจะ2คนหลังจากนี้ที่จะมีการเปิดตัวรอติดตามได้เลยนะครับขณะที่วิลเลนพอปหลายคนสอบถามเฮ้ยวิลเลนพอปไปไหนทำไมยังไม่กลับมา pre-season กับสโมสรอีกคือช่วงที่ผ่านมาวิลเลนพอปก็ติดเรื่องเอกสารเล็กน้อยล่าสุดเดินทางกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะร่วมฝึกซ้อมในวันอังคารนี้สำหรับวิลเลนพอปก็จะทำให้เมืองทองเนี่ยค่อนข้าง full team และพร้อมลงเล่นขณะที่เตอร์วีระเทพป้อมพันธ์หลายคนยังเป็นกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเตอร์ว่าตกลงแล้วจะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าล่าสุดก็มีการ confirm จากพี่เป้วีระเทพป้อมพันธ์จะยังคงอยู่กับเมืองทองต่อไปแน่นอนถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆที่ยังสามารถรั้งวีระเทพป้อมพันธ์ให้อยู่กับทีมต่อได้เพราะว่าโหเดี๋ยวไปดูฝีเท้าของวีระเทพที่อัปเกรดจากฟุตบอลเจลีกมาน่าจะโหดพอสมควรนะครับขณะที่นอกนี้ยังมีเจริญศักดิ์วงกรทรงวุฒิไข้ควรฟ้องปรเมศอาจวิไลปุรเชษฐ์ทอดสนิทก็พร้อมส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่แฟนบอลน่าเป็นกังวลเมืองทองก็พยายามขยับเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะพยายามหาดีลที่ดีที่สุดส่วนในรายของพี่ตองกวิน โอกาสลงสนามกลับมาค่อนข้างยากตอนนี้ก็ผันตัวเองในการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูในการปั้นน้องๆขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในทีมของเมืองทองต่อไปอันนี้ก็รอติดตามรับชมนะครับว่าใครจะขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของเมืองทองนะครับ ส่วนในรายของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเอกสารครบเรียบร้อยรอเดินทางไปที่ญี่ปุ่นไปที่อุระวะน่าจะไม่เกินวันที่ 24 นี้ก็น่าจะเดินทางไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไปซ้อมแล้วก็เดี๋ยวอุระวะจะมีโปรแกรมลงเล่นนะต่อไปเนี่ยเจอกับถ้าจะไม่ผิดมารินอสนะในช่วงต้นเดือนสิงหาคมเลยนะครับก็นี่ก็เป็นข่าวสารที่ผมมาอัปเดตในเรื่องราวของทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยก็ประมาณนี้แหละเรื่องราวของเมืองทองแต่ยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับการเสริมทัพเดี๋ยวมีอีกเพราะว่าทีมเนี่ยต้องการ squad ที่สมบูรณ์ที่สุดในการลงเล่นไทยลีกฤดูกาลนี้อย่างน้อยต่างชาติน่าจะมีเพิ่ม 1-2 คนแต่ตัวไทยไม่น่ามีแล้วอันนี้ก็รอดูนะครับนอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวเสื้อใหม่ด้วย บอกเลยปีนี้สวย รอติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ